เรียนไทย by ครูป๊อกกี้ มาเรียนภาษาไทยกันค่ะ
สวัสดีค่ะ เด็กๆกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ชั่วโมงเรียนไทย by ครูป๊อกกี้ค่ะ เมื่อวานนี้เราทบทวนเนื้อหาที่เราเรียนไปแล้วนะคะ ได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ วันนี้นะคะครูป๊อกกี้ก็จะมาทบทวนให้เรื่องของคำที่ประวิสัญชนีแล้วก็ไม่ประวิสัญชนีนะคะ แล้วก็จะค่อยจะไปเรื่องของคำควบกล้ำนะคะ เด็กๆวันนี้นะคะ เนื้อหาจะเหลืออีกไม่เยอะนะคะ ในส่วนที่ทบทวนสำหรับนักเรียนคนใดนะคะ ที่ยังไม่ได้ย้อนกลับไปดูคลิปที่ครูป๊อกกี้สอนนะคะ สามารถไปดูย้อนหลังได้เลยนะคะ เอาละค่ะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะสำหรับคำที่ประวิสัญชนีนะคะ คือคำที่ผสมด้วยสระอะโดยมีรูปของวิสัญชนี ปรากฏวิสัญชนีนั่นก็คือสระอะนะคะ ให้เราเห็นเวลาที่อ่านนะคะ ก็จะออกเสียงอะเต็มเสียงนะคะ วันนี้นะคะครูป๊อกกี้จะสรุปเนื้อหาให้กระชับนะคะ แล้วก็จะพยายามให้นักเรียนได้เข้าใจง่ายที่สุดนะคะ ตัวอย่างของคำค่ะ คำที่ประวิสัญชนีนั่นก็คือมีรูปของสสระอะค่ะ เช่นคำว่า กระทรวง คะนอง คะน้า ตะกร้อ คะแนน ตะเกียง ตะกร้า ตะกระ ตะโกน ธุระ ทะเบียน ทะลุ ประกอบ ประสิทธิภาพ ประกาศ พระทัย พระนคร มะพร้าว สะพาน สะอาด เด็กๆสังเกตนะคะว่าใน ในคำนะคะ ในหน้านี้นะคะ เขาจะโน้ตมาร์กไว้ให้เป็นสีแดงนะคะ แต่ถ้าเป็นในกรณีที่เราเจอโดย โดยปกติเวลาในหนังสือหรือว่าในข้อสอบแบบนี้นะคะ เขาจะไม่ได้เขียนมาร์กเป็นสีแดงไว้ให้นะคะ ให้เรารู้โดยอัตโนมัติเลยว่านั่นคือคำที่ประวิสัญชนีนะคะ ถ้าเราเห็นรูปของสระอะถัดมาค่ะ เรามาดูคำที่ไม่ประวิสัญชนีกันนะคะ คำที่ไม่ประวิสัญชนี นั่นก็คือคำที่ไม่ปรากฏรูปของสระอะ แต่จะออกเสียงอะอยู่นะคะ จะออกเสียงอะแค่กึ่งเสียงหรือว่าครึ่งเสียงนั่นเองค่ะ คำที่ออกเสียงอะกึ่งเสียงนะคะ ที่พยางค์หน้าค่ะ ขนุน องุ่น พนมมือ สมุด ปฏิทิน สบายเด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่าไม่มีรูปของสระอะเลย แต่เราก็ยังออกเสียงเป็นเสียงอะอยู่ นั่นคือไม่ประวิสัญชนีนะคะ อีกหนึ่งตัวอย่างค่ะเด็กๆ ออกเสียงอะกึ่งเสียงนะคะ ระหว่างคำค่ะ เช่น เบญจมาศ จักจั่น พุทธรักษา จักรยาน ผลไม้ ราชสีห์ เบญจมาศ จักจั่น พุทธรักษา จักรยาน ผลไม้ ราชสีห์ เอาละค่ะเด็กๆ ไม่ยากจนเกินไปใช่ไหมคะ ไม่สับสนเนาะคำที่ประและก็ไม่ประวิสัญชนี ถ้าหากมีข้อสงสัยหรือยังไม่เข้าใจนะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ ต่อไปค่ะ เราไปดูคำที่ คำควบกล้ำค่ะ เด็กๆ คำควบกล้ำนะคะ เดี๋ยวครูป๊อกกี้จะสรุปง่ายๆเลยนะคะ แบบกระชับค่ะ คำควบกล้ำก็จะแบ่งออกได้เป็นสองชนิดนะคะ นั่นก็คือหนึ่งคำควบกล้ำแท้ และสองคือคำควบกล้ำไม่แท้ค่ะ ไปดูวิธีการสังเกตคำควบกล้ำแท้ แล้วก็คำควบกล้ำไม่แท้กันเลยค่ะ สำหรับคำควบกล้ำแท้นะคะ จะต้องควบด้วยรอเรือ ลอลิง แล้วก็วอแหวนค่ะ นั่นแปลว่าพยัญชนะต้นตัวที่สองนะคะ จะต้องควบด้วยรอเรือ รอลิง แล้วก็วอแหวนนั่นเองค่ะ และที่สำคัญค่ะ มาดูตรงดอกจันค่ะ เวลาออกเสียงนะคะ จะต้องออกเสียงควบกันหรือว่ากล้ำกันนั่นเองค่ะ นั่นคือแปลว่าจะต้องออกเสียงพร้อมๆกัน ไม่ออกเสียงแค่ตัวใดตัวหนึ่งนะคะ เวลาอ่านนะคะ จะต้องออกเสียงพยัญชนะต้นทั้งสองคำเลย ตัวอย่างนะคะ กอไก่ควบกับรอเรือค่ะ เช่นกราบ กราบอ่านว่ากราบ กรองอ่านว่ากรอง กรอบอ่านว่ากรอบ นะคะ เราจะไม่อ่านกาบ ไม่อ่านกอง ไม่อ่านกอบนะคะ เวลาอ่านออกเสียงนะคะ ลิ้นเราจะต้องอ่าดันขึ้นไปบนเพดานด้วยนะคะ กราบ กรอง กรอบ ไปดูที่กอไก่ควบลอลิงค่ะ กอไก่ควบกับลอลิง เช่นเกลือ เกลือ กรอง กรอง กล้า กล้า อ่ะ ก็ออกเสียงกล้ำกันเหมือนเดิมนะคะ กอ อ่า กรองนะคะ กอไก่ควบกับรอเรือจะหมายถึงการกรองน้ำนะคะ กรองน้ำ ส่วนกลองนะคะ ที่กอไก่ควบกับลอลิงนะคะ กลองกรอง จะหมายถึง อ่า กลองที่เป็นเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งค่ะ ต่อไปค่ะ กอไก่ควบกับวอแหวนนะคะ เช่นคำว่า กวาง ปากก็จะอ้ากว้างนิดนึงนะคะ กวอางอ กวาง แกว่ง กว่า กวาง แกว่ง กว่า เห็นไหมคะ ว่าเวลาออกเสียงออกเสียงเป็นยังไงคะ กล้ำกันนั่นเองค่ะ
เดี๋ยวเรามาชมวิดีโอนะคะ การฝึกออกเสียงนะคะ การสะกดคำควบกล้ำตามวิดีโอเลยค่ะ
กอลออัว กลัว กวอางอกวาง กวอาดอกวาด กลอเอือเกลือ กรอโอทอโกรธ ขวอานอขวาน ครออัวครัว ครออูครู คลอองอคลอง ควอะนอควัน ปรอแองอแปรง ผลอแอแผล พรอโอมอพรม พรออะพระ พรออิกอพริก ขอลออุยอขลุยไม้เอกขรุย คอลออือนอคลืนไม้เอกคลื่น พอลออัวพลัวไม้เอกพลั่ว กลอวยอกลวยไม้โทกล้วย กลอองอกลองไม้โทกล้อง
ต่อมาค่ะ เรามาดูคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ นั่นก็คือคำที่มีพยัญชนะต้นนะคะ ตัวที่สองค่ะ เป็นรอเรือ จะมีวิธีการออกเสียงนะคะ สองแบบด้วยกันค่ะเด็กๆ นั่นก็คือ อักษรควบกับรอเรือนะคะ แต่ว่าจะไม่ออกเสียงรอเรือค่ะ จะออกเสียงเพียงพยัญชนะตัวแรกเพียงตัวเดียวค่ะ ตัวอย่างเช่น สอรอนะคะ คำนะคะ เช่นคำว่าสะ คำว่าสร้าง ต่อไปค่ะ จอรอนะคะ จอจานควบกับรอเรือ เช่นคำว่าจริง ซอโซ่ควบกับรอเรือ เช่นคำว่าไซ สอสลาควบกับรอเรือ เช่นคำว่าเศร้า คำว่าสี ต่อไปไปดูทอทหารควบกับรอเรือค่ะ ทอทหารควบกับรอเรือนะคะ ออกเสียงเป็นซอค่ะ ซอโซ่ ออกเสียงเป็นซอโซ่ เช่นคำว่า ทรง พุทธา โซม เป็นต้นค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูคำศัพท์คำอื่นๆนะคะ ที่เป็นคำนะคะ ไม่ควบกล้ำไม่แท้ค่ะ ไปชมจากวิดีโอกันเลยค่ะ
จริง ไซ ซวง ซาบ ซาม ทราย ซุด แทรก โซม ไซ พุทรา
คำนี้นะคะ อ่านออกเสียงว่ามัดซีค่ะ มัดซี คล้ายๆกับอะไรคะ มัดซีนาบอน มัดซีนาบอน ใช่ไหมคะ
ศรัทธา สี เศร้า สง สร้อย สะ ส่าง สร้าง
เอาละค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาที่จะทบทวนก่อนสอบนะคะครูป๊อกกี้ขอให้เด็กๆนะคะ โชคดีในการสอบนะคะ ตั้งใจอ่านนะคะ ถ้าหากไม่เข้าใจหรือว่ายังมีข้อสงสัยสามารถทักมาสอบถามหรือว่าโทรมาสอบถามครูป๊อกกี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูป๊อกกี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ ขอให้เด็กๆนะคะ ตั้งใจทำข้อสอบอย่างเต็มที่โชคดีในการสอบสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะเด็กๆ
In the dark, we, we, we stand apart, we, we never see that the things we need are staring right at us. You just want.